สวเข้านอนแต่เช้าอ้าว ขึ้นไปอีกเหรอ ลงมาแค่เก้าแปดแล้วขึ้นไปอีก โอ้ยเนาะ โอ้ เนี่ย เอ็ม สามสิบ เนี่ยแบบนี้สวยครับเนี่ย ปิด ตรงนี้นะ ดูเมาส์ผมนะครับ นี่ย่อแล้วก็ B ขึ้นไป อืม พี่ พี่วาด B ขึ้นไปเหรอ โอ้โห เนี่ย ดูสิ นี่ มันน่า หมั่นไส้เนาะ ดูสิ อันนี้ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหม นี่ เอ็ม หนึ่ง โอ้ ร้อยจุด ขยันเข้าจังเลย <laughs> เอ็ม หนึ่ง นี่ขยันเข้าจังเลย ดูสิ เนี่ย แท่งเนี้ยเนาะ เข้าแท่งนี้ใช่ไหม <laughs> เออ สุดยอดนะครับ ใครที่ทำได้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ถนัด M ไหนก็เข้า M นั้นแหละ อ่า นะครับ ใครที่ถนัด M ไหนก็เข้า M นั้นเด้อ อืม ใครถนัด M ไหนก็เข้า M นั้น แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็นั่งมองแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องมีอะไรที่จะต้อง การไม่เข้าเทรดก็คือหนึ่งในแผนนะครับ การที่ไม่เข้าเทรดก็คือหนึ่งในแผนนะ มันเริ่มเลยเนาะ มันดูเดียดูเดียโซนนี้แหละ ไม่มีอะไรที่จะ เดี๋ยววาดกรอบก่อน วาดกรอบมันก่อน นี่ เอางี้ นี่ หลุดฝั่งไหนก็ตามฝั่งนั้นไหม นี่ แต่ผม นี่ หลุดฝั่งไหนก็ตามฝั่งนั้นไหมนี่ กรอบนี้เนี่ย <laughs> ราคามันวิ่งอยู่ประมาณสามร้อยจุดเนาะ จากนี้ จากนี้ แท่งนี้ สามร้อยจุดนะครับ วิ่งอยู่โซนนี้ ทีนี้เขาจะไป ถ้าเขาหยุดหลุดตรงนี้ เขาก็น่าจะไปทักทายแถวปลายนี้นะครับ แต่ต้องยืนเหนือพวกนี้ก่อนนะครับ อันนี้เห็นไหมฟอร์เบรกเลยนะเนี่ย เนี่ย ชนะ แท่งนี้ชนะนะครับ ถ้าใคร B ตามเนี่ย ตายอย่างเขียด แท่งเนี้ย บี ตาม อยู่ข้างเทนปลอดภัยนะครับ อยู่ข้างเทนปลอดภัยเพราะอะไรนี่ ฟืบนี่ ฟืบนี่ ฟืบเนี่ย เป็นเทนลงนะครับ มันเป็นเทนลงใน เอ็ม สามสิบ อืม แต่ถ้ามีเทคนิคในการเข้าเทรด อย่างที่พี่วาดก็สามารถเข้าเทรดได้นะครับทุกคน นะ อืมแค่มันไม่หลุดโซนเนี้ยมันไม่มี volume อ่ะ มันไม่มี volume อ่ะ นะครับมันไม่มี volume โอเคผมว่า พอแล้ววันนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่วาดค่อยมา on air กันนะครับพรุ่งนี้นะ อ้าว สามทุ่มแล้วสวต้องพักผ่อนนะครับวัยสวต้องพักผ่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจ เราสามารถมา มาพูดคุยกันในไลฟ์พรุ่งนี้ได้นะครับเราก็มาทุกวันนะครับ ก็พยายามที่จะมาทุกวันให้ได้นะครับถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรนะครับก็จะมาทุกวัน ก็มาแชร์เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าใจ มองเห็นภาพ